เรื่องเมียหลวงกับเมียน้อย สวัสดีครับ เพื่อนผู้ฟังทุกท่าน เรื่องที่มีมาทุกยุคทุกสมัย วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของกรรมอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของความรัก ความหลง และความเจ็บปวดที่เกิดจากการทำผิด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความรักที่เริ่มด้วยการทำร้ายผู้อื่น จะไม่มีวันจบลงด้วยความสุข คำสอนนี้ฟังดูเศร้าแต่มันเป็นความจริง วันนี้เรามาฟังเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่เรียนรู้บทเรียนนี้ด้วยความเจ็บปวด ชีวิตของเดือน หญิงสาวผู้ทะเยอทะยาน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเดือนนามสมมุติ อายุ ยี่สิบห้า ปี เธอเติบโตมาจากครอบครัวยากจน พ่อแม่หย่าร้างตั้งแต่เธอเด็ก เธอต้องโตมาท่ามกลางความขาดแคลน เธอสวย มีการศึกษาและทะเยอทะยานมาก ตั้งแต่เด็ก เธอมักบอกตัวเองว่า ฉันต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ต้องรวย ต้องมีสถานะ เธอทำงานหนัก เรียนจบมหาวิทยาลัยได้เกรดดี ได้งานในบริษัทใหญ่ แต่เงินเดือนธรรมดาดา ไม่พอให้เธอมีชีวิตอย่างที่ฝัน เธออยากมีบ้านหรู รถดี ของแบรนด์เนม ชีวิตสุขสบาย วันหนึ่ง เธอเจอคุณศักดิ์ในงานปาร์ตี้ของบริษัท คุณศักดิ์เป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างใหญ่ อายุ สี่สิบห้า ปี รวยมาก รถหรูบ้านสวย เขาพูดคุยกับเดือนด้วยความสนใจ คุณชื่ออะไรครับ ดิฉันชื่อเดือนค่ะ ชื่อสวยนะครับ ทำงานที่นี่หรือครับ ค่ะ ทำงานที่แผนกการตลาดค่ะ พวกเขาคุยกันได้ดี เดือนรู้สึกว่าคุณศักดิ์เป็นผู้ชายที่น่าสนใจ รวยมาก เจ้าชู้หน่อย แต่ก็ให้ความสนใจเธอมาก เธอรู้ว่าเขามีภรรยาแล้ว เพราะเห็นแหวนแต่งงาน แต่เธอก็ยังยอมคบกับเขา หลังจากงานปาร์ตี้ คุณศักดิ์ขอเบอร์โทรเดือน เขาเริ่มโทรหาบ่อยๆ ชวนไปทานข้าว ชวนไปเที่ยว ซื้อของให้ ตอนแรกเดือนปฏิเสธ คุณศักดิ์ค่ะ คุณมีภรรยาแล้วนะคะ ดิฉันไม่สะดวกค่ะ ผมกับภรรยาไม่ได้เข้ากันนานแล้ว อยู่กันแค่เพื่อลูก ผมไม่มีความสุขกับเธอ แต่กะ เดือนผมชอบคุณจริงๆ คุณทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง กรุณาให้โอกาสผมสักครั้งได้ไหม เดือนเริ่มหวั่นไหว คำพูดหวานๆของเขา ของแพงๆที่เขาซื้อให้ ชีวิตสะดวกสบายที่เขามอบให้ เธอเริ่มคิดว่า ทำไมไม่ล่ะ เขาก็บอกว่าไม่มีความสุขกับภรรยาอยู่แล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เธอพยายามปลอบใจตัวเอง สุดท้าย เธอก็ยอม เธอยอมเป็นเมียน้อยของคุณศักดิ์ เขาซื้อคอนโดหรูๆให้เธออยู่ ซื้อรถดีให้ขับ ให้เงินเดือนละแสน เดือนมีชีวิตที่สะดวกสบายอย่างที่ฝัน แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ว่ามันผิด เดือนอยู่ในคอนโดหรู มีของใช้แบรนด์เนมเต็มตู้ มีเงินใช้ไม่ขาด เพื่อนเพื่อนอิจฉา เดือนรวยจังเลย ได้แฟนดีหรือเปล่า เธอตอบเพียงว่า ค่อยๆเก็บเงินมาค่ะ เธอไม่กล้าบอกความจริง ทุกคืน เดือนรอคุณศักดิ์มา บางคืนเขามา อยู่กับเธอสองสามชั่วโมงแล้วก็กลับ บางคืนเขาไม่มา โทรมาบอกว่า ขอโทษนะ วันนี้มีธุระไปไม่ได้ เดือนรู้ว่าธุระนั้นคือการไปอยู่กับภรรยาหลวง เธอรู้สึกหึงหวง รู้สึกโกรธ รู้สึกเจ็บปวด แต่เธอไม่มีสิทธิ์บ่น เพราะเธอเป็นแค่เมียน้อย บางคืน เธอนอนคนเดียวในเตียงใหญ่ๆ ในคอนโดหรูๆ แต่รู้สึกว่างเปล่า เธอร้องไห้ ทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ ฉันมีทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมไม่มีความสุข เธอรู้คำตอบ แต่ไม่อยากยอมรับ เพราะความสุขที่เธอมีนั้นมาจากการทำร้ายคนอื่น การพบกับภรรยาหลวง วันหนึ่ง เดือนไปช้อปปิ้งที่ห้าง เธอเจอผู้หญิงคนหนึ่งมองมาที่เธอ ผู้หญิงคนนั้นอายุราวๆสี่สิบกว่า หน้าตาดีแต่มีความเศร้าในสายตา เดือนรู้ทันทีว่าคนนี้คือใคร นี่คือคุณอรุณ ภรรยาหลวงของคุณศักดิ์ เดือนตกใจ พยายามจะเดินหนี แต่คุณอรุณเดินตามมา คุณเดือนใช่ไหมคะ เดือนหยุด ค่ะ ดิฉันคือเดือนค่ะ ฉันรู้จักคุณดี คุณคือคนที่อยู่กับสามีฉัน ใช่ไหม เดือนไม่รู้จะตอบอะไร หัวใจเต้นแรง คุณอรุณไม่โกรธ ไม่ตะโกน เพียงแต่พูดด้วยเสียงสงบ แต่เต็มไปด้วยความเศร้า คุณรู้ไหมว่า ฉันรู้สึกอย่างไร เวลาสามีกลับมาบ้านดึก กลิ่นน้ำหอมคนอื่นติดตัว เวลาเขาพูดคุยกับฉัน แต่ใจไม่อยู่ เวลาเขานอนข้างๆ แต่คิดถึงคนอื่น ดิฉัน ดิฉันขอโทษค่ะ เดือนพูดเบาๆ ขอโทษ คุณอรุณยิ้มอย่างคืน คำว่าขอโทษ มันไม่ได้ลบความเจ็บปวดที่ฉันรู้สึกหรอกนะ ฉันไม่รู้จะพูดอะไร ฉันไม่ได้มาด่าทอคุณหรอก ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่า ความสุขที่คุณมีตอนนี้ มันมาจากความทุกข์ของคนอื่น มาจากน้ำตาของฉัน มาจากน้ำตาของลูกๆ ที่ต้องเห็นพ่อแม่ไม่รักกัน เดือนน้ำตาคลอ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่า ความเจ็บที่ฉันรู้สึกนี้ มันไม่หายง่ายๆหรอก และวันนั้นคุณจะรู้สึกแบบเดียวกัน เพราะกรรมจะหมุนกลับมา คุณอรุณเดินจากไปอย่างสงบ ทิ้งเดือนไว้ยืนร้องไห้กลางห้าง จุดเปลี่ยนของชีวิต หลังจากเจอคุณอรุณ เดือนเริ่มเปลี่ยน เธอเริ่มรู้สึกผิด เริ่มคิดว่าฉันทำอะไรลงไป เธอเริ่มเห็นภาพครอบครัวที่เธอทำลาย ภาพคุณอรุณที่ต้องทนอยู่กับสามีที่นอกใจ ภาพลูกๆที่ต้องเห็นพ่อแม่ห่างเหิน ทุกครั้งที่คุณศักดิ์มาหา เธอก็รู้สึกไม่มีความสุขอีกต่อไป เดือนทำไมหน้าบูดล่ะ มีอะไรหรือเปล่า คุณศักดิ์ถาม ไม่มีอะไรค่ะ บอกสิ ผมจะซื้ออะไรให้ก็ได้ อยากได้กระเป๋าใหม่ไหม รองเท้าใหม่ไหม เดือนไม่อยากได้อะไรค่ะ คุณศักดิ์งง แปลกจัง ปกติเธอไม่เป็นแบบนี้นะ เดือนอยากบอกว่า คุณศักดิ์เราเลิกกันเถอะ กลับไปหาภรรยาคุณเถอะ แต่เธอก็พูดไม่ออก เพราะกลัวจะเสียชีวิตที่สะดวกสบายนี้ เธอติดกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้น วันที่ทุกอย่างเปลี่ยน เวลาผ่านไปหลายปี เดือนยังคงเป็นเมียน้อยของคุณศักดิ์ เธออายุ สามสิบ กว่าแล้ว ชีวิตยังคงเหมือนเดิม มีเงินใช้ มีของใช้ดีๆ แต่ไม่มีความสุข วันหนึ่ง คุณศักดิ์โทรมา เสียงสั่นๆ เดือน ผมป่วยครับ ป่วยอะไรคะ หมอบอกว่าเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย เดือนตกใจ จริงหรือคะ แล้วตอนนี้ ผมอยู่โรงพยาบาล ภรรยาผมดูแลผมอยู่ ผมอาจไม่ได้ไปหาคุณบ่อยแล้วนะ คุณศักดิ์ ผมต้องไปแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะ เขาวางสาย นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เดือนได้คุยกับคุณศักดิ์ หลังจากนั้นเขาไม่เคยโทรมาอีก ไม่เคยมาหาเธออีก เดือนรู้ว่าเขากำลังใช้เวลาสุดท้ายกับครอบครัวที่แท้จริงของเขา ส่วนเธอเป็นเพียงคนนอก เธอโทรหาเขา แต่เขาไม่รับ เธอส่งข้อความ แต่เขาไม่ตอบ เธอรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกถูกทิ้ง สามเดือนต่อมา คุณศักดิ์เสียชีวิต เดือนรู้จากข่าว เธอไม่ได้รับเชิญไปงานศพ เพราะเธอไม่ใช่ครอบครัว เธอขับรถไปยืนมองจากระยะไกล เห็นคุณอรุณ ยืนรับแขก หน้าตาเศร้าแต่เข้มแข็ง เห็นลูกๆยืนร้องไห้ เธอตระหนักว่าคนเหล่านี้ต่างหากที่เป็นครอบครัวที่แท้จริงของเขา ส่วนเธอเป็นเพียงเงาคนหนึ่งในชีวิตของเขา ชีวิตหลังจากคุณศักดิ์จากไป หลังจากคุณศักดิ์เสีย เดือนค้นพบว่าทุกอย่างที่เธอมีกำลังจะหายไป คอนโดที่เธออยู่เป็นชื่อของคุณศักดิ์ ครอบครัวของเขาเรียกคืน รถที่เธอขับก็เป็นชื่อของเขาเช่นกัน ต้องคืน เงินที่เธอเคยได้เดือนละแสน ก็หยุด เธอต้องย้ายออกจากคอนโดหรู กลับไปอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ต้องขายของแบรนด์เนม เพื่อเอาเงินมาใช้ชีวิต เพื่อนๆที่เคยอิจฉา เริ่มหายหน้าไป ชีวิตที่เคยสะดวกสบาย กลับมาเป็นชีวิตธรรมดาดาหรืออาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้เธออายุ สามสิบ กว่าแล้ว ไม่สาวอีกต่อไป หางานทำก็ยาก เพราะขาดประสบการณ์ หยุดทำงานมานาน เธอต้องรับงานพาร์ทไทม์ ขายของออนไลน์ เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ทุกคืน เธอนอนคนเดียวในห้องเช่าเล็กๆ ไม่มีใครโทรมา ไม่มีใครมาหา เธอเหลือเพียงความเหงา ความว่างเปล่า และความเสียใจ ทำไมชีวิตฉันถึงได้เป็นแบบนี้ เธอร้องไห้ เธอเริ่มเข้าใจคำพูดของคุณอรุณ วันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่าความเจ็บที่ฉันรู้สึกนี้ มันไม่หายง่ายๆหรอก ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนคุณอรุณ ความเหงา ความเจ็บปวด ความถูกทอดทิ้ง นี่คือกรรมที่หมุนกลับมา การพบกับคุณอรุณอีกครั้ง วันหนึ่ง เดือนไปทำบุญที่วัด เธอมาที่นี่เพื่อหาความสงบใจ แล้วเธอก็เจอคุณอรุณอีกครั้ง คุณอรุณนั่งทำบุญอยู่ หน้าตาดูสงบ ไม่เศร้าเหมือนครั้งก่อน เดือนลังเล แต่ก็เดินเข้าไปหา คุณอรุณคะ คุณอรุณ หันมา โอ้ คุณเดือน สบายดีไหม ดิฉัน ดิฉันมีเรื่องอยากจะขอโทษค่ะ เรื่องอะไร เรื่องที่ดิฉันทำร้ายคุณ ทำลายครอบครัวคุณ ดิฉันผิดจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ดิฉันเข้าใจแล้วว่าความเจ็บปวดของคุณมันเป็นอย่างไร คุณอรุณยิ้มอย่างอ่อนโยน ฉันให้อภัยคุณแล้วค่ะ คุณให้อภัยดิฉันจริงหรือคะ ทำไมถึงให้อภัยได้ล่ะคะ เพราะการเก็บความโกรธไว้ มันทำให้ฉันทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักให้อภัย ไม่ใช่เพื่อคนที่ทำผิด แต่เพื่อตัวเราเอง แต่ดิฉันทำร้ายคุณมาก ใช่ คุณทำร้ายฉัน แต่ฉันก็เห็นแล้วว่า คุณได้รับผลของกรรมที่คุณทำ ตอนนี้คุณกำลังทุกข์ กำลังเหงา กำลังเสียใจ นี่คือกรรมที่หมุนกลับมา เดือนร้องไห้ ดิฉันเสียใจจริง ๆ ค่ะ ฉันรู้ ตอนนี้คุณต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ทำความดีต่อไป อย่าทำผิดซ้ำอีก นั่นคือวิธีชดเชยกรรม ขอบคุณค่ะ คุณใจดีจริง ๆ ฉันไม่ใจดี ฉันแค่เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ปล่อยความโกรธ ปล่อยความเจ็บปวด เพื่อที่ฉันจะได้มีความสุข หลังจากนั้น คุณอรุณจากไป เดือนนั่งอยู่ในวัด ร้องไห้จนหมดน้ำตา แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของการปล่อยวาง ของการให้อภัยตัวเอง บทเรียนจากพระพุทธศาสนา เพื่อนๆผู้ฟังครับ เรื่องของเดือนสอนเราหลายอย่าง หนึ่ง กรรมหมุนเวียน สิ่งที่เราทำต่อคนอื่น จะหมุนกลับมาหาเรา เดือนทำให้คุณอรุณเจ็บปวด และในที่สุด เธอก็เจ็บปวดเหมือนกัน นี่คือกรรม สอง อย่าสร้างสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ความสุขที่มาจากการทำร้ายผู้อื่น จะไม่ยั่งยืน เดือนมีชีวิตสะดวกสบาย แต่มาจากความทุกข์ของคุณอรุณและครอบครัว สุดท้ายความสุขนั้นก็หายไป สาม เมตตา ความเมตตา คุณอรุณให้อภัยเดือน แม้ว่าเดือนจะทำร้ายเธอ นี่คือเมตตาธรรม การให้อภัยไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่ทำให้เธอเข้มแข็งและมีความสุข สี่ ตัณหา ความอยาก เดือนอยากรวยอยากมีชีวิตสะดวกสบาย ตัณหานี้ทำให้เธอเลือกทางผิด พระพุทธเจ้าสอนว่าตัณหาคือต้นเหตุของทุกข์ ห้า สติปัญญา ปัญญา คุณอรุณมีปัญญารู้ว่าการเก็บความโกรธไว้ทำให้ตัวเองทุกข์ เธอเลือกให้อภัยเลือกปล่อยวาง นี่คือปัญญาที่แท้จริง ข้อธรรมท้ายเรื่อง เพื่อนๆที่รัก ความรักที่แท้จริงไม่ได้สร้างจากการทำลายความรักของคนอื่น อย่าคิดว่าการแย่งผู้ชายหรือผู้หญิงจากคนอื่นจะทำให้เรามีความสุข มันอาจทำให้เราสบายชั่วคราว แต่ในระยะยาวมันจะทำลายเราเอง กรรมจะหมุนกลับมา สิ่งที่เราทำต่อคนอื่นจะกลับมาหาเรา และสิ่งสำคัญที่สุดคือการให้อภัย ให้อภัยคนอื่นและให้อภัยตัวเอง เพื่อเราจะได้ก้าวต่อไปและมีความสุข จำไว้เสมอว่า อย่าสร้างสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เพราะผลกรรมจะหมุนกลับมาทำให้เรารู้ว่า ความสุขที่ได้มาแบบผิดๆไม่มีวันยั่งยืน สาธุ